สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านผู้ชมคุงวันนี้กลับมาต่อกับ Infamous อีกครั้งต่อจาก part ที่แล้วซึ่งพี่จำไม่ได้แล้วว่าเล่นไป <laughs> ถึงไหนแล้ว <laughs> โอเคก็จำได้ว่าหลักๆเราไปสู้กับบอสใช่ไหมบอสตัวหนึ่งมาใช่ไหมแล้วก็ พวกนายจะ <laughs> ช่างมาเถอะ <laughs> ต่อยคนเล่น เดี๋ยวนะ จำไม่ผิด Story Mode จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมสีฟ้าใช่ไหมซึ่ง เราจะไม่ทำภารกิจเสริมเราจะทำภารกิจหลักอย่างเดียว ภารกิจหลักของเราก็อยู่ตรงไหนดีถ้างั้นตรงไหนวะ นี่ป่ะภารกิจ ใช่ไหมเนี่ยนี่คือสีฟ้าใช่ไหมเนี่ย คือพี่ก็ดูไม่ออกไงเอ้ยโอ้ข้างบนนี่ข้างบนนี่นี่ seek request ไปเซตเลย ไม่ทำเว้ยเฮ้ยใครจะไปทำให้โง่รีบไปดีกว่า ทำภารกิจต่อหลังจากที่รอคอยมานานที่เขาจะว่าน้องรอมานานซึ่งก็เดี๋ยวดูทีแล้วกันว่าพี่จะเล่นจบพี่ก็อยากเล่นให้จบไงแต่คือเขามีน้องหลายคนมาถามพี่ครับเล่นเป็นคนดีให้ดูนะโอ้ยใครยิงมาอีกเฮ้ยเดี๋ยว เพิ่งจะผ่านมาให้ก็กูได้ผ่านไปบ้างดิเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวเบลเลอร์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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวเดี๋ยวดูดเลยไบโอลิส ดูดอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูดูดก่อนไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละ โอเคนี่อะไรออกเก็บลืมเก็บได้ หรืออะไรเล่นไงนะมีกดขึ้นซูมใช่ไหมแล้วก็ headshot นั่นแหละจำได้แล้ว เสียพลังงานไปเยอะเลย headshot XP เพียบ แล้วก็ซูม headshot หัวแตกเรียบร้อยฮะ ความแม่นยำยังคงอยู่ แหมทีเงี้ยแม่นเหลือเกินนะช็อปเปอร์คุงเนี่ย ไปวิ่งฮึบ มาฝั่งนี้ ฮึบ เฮ้ยเห็นชาร์ปเดี๋ยวคือว่าจะไปภารกิจแล้วล่ะแต่ว่าจังหวะนี้คือไหนๆก็เจอของแล้วเราก็เก็บเผื่ออะไรอย่างงี้นะฮึบ เก็บเรียบร้อย collect more to new battery co แบตเตอรี่อะไร ไม่รู้โอเคว่าเราทำภารกิจดีกว่าโอเคตัด part แป๊บหนึ่ง โอเคถึงแล้วโอ้ยทำไมคนในเมืองนี่มันเป็นอะไรกันนักหนาทำไมต้องมาลุมยิงพี่เป็นอะไรเฮ้ยถามจริงเหรอมึงเกลียดขี้หน้าขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ซูม headshot ขอสักทีเถอะ คือเราก็มาดีนะคือเราไม่ได้มาทำอะไรไงแต่ก็จะยิงเราให้ได้ศัตรูเกมนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน
Dwight's dead, Zeke.
บ่นใช่น้องบอกบ่นยิ่งเบื่ออยู่
Someone really messed him up.
เจอคนของอันนี้
Oh, man. His sister's gonna flip out when I tell her that.
โอ้ไม่แย่ เพื่อนเลย น้องสาวของเขาล้มอ่ะฮะ
Well, hell, you should find the guys who did it.
ต้องหาคนที่ ทำนะ
I could play off that angle, maybe. Come on, man, I need this.
ฉันต้องการให้นายช่วย
There's something deeply wrong with you, Zeke.
มีบางอย่างที่แย่กว่านั้นอีก คนนี้เขาล้ม ครูคุณเป็นไงบ้างครับ คือแบบว่าตายหรือยัง อ๋อถูกฆ่าใช่ไหมอ๋อแล้ว ให้เราไปหาว่าใครเป็นคนทำ
No, stay away from me!
เฮ้ยตัวอะไรบินได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดิมันจะเกินไปไหม โอเคตามต่อ
You used that psychic vision dealie to see the killer?
เซนนี่ ป่ะ
Hard to make out.
เหมือนเดิมก็ใช้สูตรเหมือนเดิมนะผู้ชมนะ
Looked like a man and a dog or something.
ตามพลตามที่เราเคยทำมาก่อนก็คือ ใช้ sense นี้เดินในการตามร่องรอยของเจ้าคนฆาตกร
Dwight was killed by a dog? Damn.
ที่ฆ่าผู้หญิง
I had a cousin that went the same way.
คนนี้ ไปนู่นแล้วเร็วเหลือ เกินรอ กูบ้างสิเฮ้ย
I shouldn't have had an open casket, but old Smitty wanted one.
เฮ้ยม้วนหน้า หนึ่งรอบช่วยความเท่
People were passing out, puking, you name it.
มึงไปนู่นแล้วเหรอ
It was horrible.
ฮะ
Still haven't recovered from that one.
โอ้ยไป นู่นแล้วเหรอ มึงไปเร็วมากเลยรู้ตัวไหมเนี่ยเออโอเค อยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
Holy crap, you're him.
โอ้ไม่ อยากเชื่อเลยเขาเองอะ
It's great what you're doing.
ฮะ
The way you're cleaning up this place.
ดีมากเขาทำอะไรรู้ไหมเขาทำอะไร
What are those posters supposed to be for?
เดี๋ยวนะพี่ พยายามฟังอยู่เพิ่ง
Just trying something out, you know?
ใจเย็น
Spreading the word about you,
ๆอ่ะฮะ
what you're doing.
เขา การอันกระจายข่าว เกี่ยวกับนายอ่ะฮะ
Which one do you like?
Since this guy is gonna hang those up anyway, I might as well decide how people should view me.
อ๋อต้อง ให้เลือกใช่ไหมว่าจะทำอะไรกับเขา
Do I want them to love me?
จะให้เขารักฉันหรือให้เขากลัวฉันอ๋อ
Or fear me?
ถ้าให้รักนี้ก็คือเป็นฝ่ายดีใช่ไหม อ๋อ show fear poster อ๋องั้นพี่เป็นคนเลวแล้วกันนะตามสูตร <laughs> Infamous แปลว่าคนเลวนะจริงรู้ป่ะ Infamous อ่ะเข้าใจไหมเออว่าเลวนะรู้ไหมตาม เกมไงตามชื่
I like that one.
อเกมไง
Right on! I'll print up more of those and start hanging them all over the city.
อ๋อคือไอ้นี่จะเป็น คน อะไรนะโปรยโปสเตอร์นี่ให้เราใช่ไหมอ๋อ
Awesome!
Zeke is never gonna believe this one.
ซึ่งพอ คราวนี้โปสเตอร์นี่โปรยคนก็จะกลัวเรื่องเราอ๋อ โอเค get แล้ว get แล้ว อย่างที่ว่าแหละพี่ขอไปที่บางทีพี่แปลไม่ทันจริงๆมันพี่ต้องนั่งฟังด้วยไงพี่ต้องฟังให้เข้าใจด้วยพี่ถึงจะเข้าใจวันนี้พี่ไม่เข้าใจจริงพี่ก็ต้องนั่งฟังโอเคแต่สรุปว่า หลักๆคือมันให้เรา มันจะไปโปรยโปสเตอร์จะไปแปะโปสเตอร์ของเราให้อะไรเงี้ยให้แบบว่าทุกคนกลัวเราอะไรเงี้ยตามสูตรอะไรเงี้ยเออถ้าเราเลือกเป็นโปสเตอร์ที่เป็นคนดีก็จะเป็นแบบว่าเป็นผู้ช่วยเหลือเป็นผู้พิทักษ์อะไรโอ้โห นี่ กูตีตัวอะไรเฮ้ย
You gotta be kidding me.
เฮ้ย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 อย่า อย่า เดี๋ยวกลัวมึงกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 แมงมุมอะไรเนี่ยอู้อู้ระเบิดไประเบิดไปอื้อ ตูมไหม แมงไม่ตูมเลยระเบิดไปอู้อู้ แหมแรงเหลือเกินผักกระเด็นผลไม้ผักผลไม้ผลไม้รวมขอไฟนิดนึงไฟหมด เฮ้ยยังมาอีกเหรอ โอเค โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใครยิงเดี๋ยวใครยิงข้างหน้าข้างหลังงงหมดแล้ว เฮ้ยจะฆ่ามันทำไมเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวจะต่อยไปงั้นแหละโอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงโอเคโอเค โอ้โหโอ้ป้อมปืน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 โอเค ป้อมปืนอีกแล้วเหรอแล้วจะใครมันยิงจากทางไหนเนี่ย เออนี่โอ้อยู่นี่นี่เองปะโถ ระเบิดเอาไปเอาไปตูมตูมครับงานนี้โอเค ระเบิดโดนไหม ไม่โดนเอาสูงนิดนึงโอ้ย แต่มันชีวิตพี่มันลำบากเอ้าไม่โดนโอ้ เสาบังโอเค headshot โอเค ใช้แต่ป้อมปืนดีนักมันสู้ยากกันเนี่ยเรียบร้อยไปกันต่อ ศพเพียบ lock on ดูดเลยไม่ชุบดูดเลย ใจเย็นๆหน่าน้องเข้าใจว่าน้องอยากให้พี่เป็นคนดีแต่ว่าเฮ้ยบางทีเราก็เป็นคนเลวบ้าง การที่จะรู้ว่าคนดีเป็นยังไงต้องรู้ก่อนว่าคนเลวเป็นยังไงใช่ไหม
Not yet. Dealing with some crab things that are running all over the place.
อ ยู่ดีๆพูด เรื่องดีๆซะงั้นโอ้ ShopperKung ซะ เนาะ
I think the transients are making them from old parts.
ต้องวิ่ง ตามไอ้เงานี่ไปเรื่อยๆโอเค
Keep looking, man. Gotta find that trash bag.
เฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอู้อู้ใจเย็นอู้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  อู้อู้ระเบิดตัวอู้ อู้ระเบิดตัวเลยเหรอ แบบว่าไม่กะจะเจอตัวเพศอย่างนี้นะเนี่ย ผลักไปก่อน รู้แล้วรู้แล้วต้องรู้ก่อนต้องรู้ก่อนโอ้โห ซูมไม่โดนแหมอย่าหลบอย่าหลบสิมึงอย่าหลบอย่าหลบสิเอง headshot takedown เรียบร้อย ขอทีเดียวอยู่ มีใครยังรอดอ้าวรอดรอดใช่ไหมมึงรอดใช่ไหมรอดใช่ไหมรอดใช่ไหม ดูดเข้าไปมึงรอดอีกตัวใช่ไหมรอดอีกตัวใช่ไหมดูดดูดเลยจังหวะนี้ รู้สึกดีเหลือเกินการเป็นคนเลวเนี่ย <laughs> แล้วต้องไปไหนต่อวะเนี่ยทางนู้นโอเคเฮ้ยมีเพจชาร์จตรงนี้ขอนิดนึง คือไหนๆก็เดินมาถึงแล้วเก็บไปเถอะอะไรเงี้ย เฮ้ยลงฝั่งนี้สิ ปั๊บ ปึ๊บปั๊บ มันดูดมาทางนี้ให้อึ๊บ โอเค <laughs> กูจะเก็บได้ <laughs> โอเคมันเลี้ยวไหนละ ไอ้เงานั้นไปไหนออกเงานี่ทางนี้ ยังไม่ตาโอ้โหมาแก อย่า รู้ มันได้อะไรรู้ มีระเบิดโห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  โอ้อย่าผลักไปนู่นอย่าเข้ามารู้แล้วรู้ทันเว้ย ไม่ตายเหรอเฮ้ยไม่ตาย <laughs> นี่มึงระเบิดตัวนะเว้ยมึงยังอยู่อีกเหรอมึงยังไม่ตายเหรอโอ้โหสุดยอดถึกมากโอเคไปกันต่อดีกว่าโอ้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 อู้อู้ อู้
Frickin' junk monsters.
ผลักไปก่อนกระเด็นไปเรียบร้อย ไอ้นี้ก็ ลูกน้องมันวิ่งวนๆแปลกๆพี่งงกันลูกน้องมันจังเลย โอเคเก็บเลือดเก็บพลังนิดนึงเผื่อใช้นี่ก็มองหน้าทำไมคนจะวิ่ง มองหน้ารู้สึกพี่นิสัยไม่ดีมากเลยเนาะจะทำตามชีวิตจริงแล้วกันอย่างที่ว่าเราทำกับในโอ้นี่เหรอบอสอ๋อนี่ไงไอ้ตัวนี้นี่เอง ส่งลูกน้องได้ปาติโต เท่แท้มาเจอตัวอีกรอบขอคราวนี้ไม่ยอมแพ้แล้วกูรู้แล้วมันยิง missile มาเราผลักกลับไปได้ที่จำได้ใช่ไหมเราเคยทำอยู่ใช่ไหมยิงผลักไอ้ผลัก missile อ่ะเราทำได้
Finally found your
เราต้องเชื่อในตัวเองต้องเชื่อใจในความสามารถผลักคืนไม่โดนโอเค ผลักคืนไม่โดนกู sniper headshot ไม่โดนเว้ย ไอตัวไอลูกน้องพวกนี้มันมาแล้วพี่กลัวไอพวกลูกน้องนี่มันเฮ้ยจุ๊บโอ้จบไม่ได้ม้วน โอเคโอเคหลบหลัง ไอพวกลูกน้องมันดักต่อจังเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งต่อสิฉันกำลังขอชาร์จเกตนิดนึงโอเค ต้องสู้ไงวะเดี๋ยวนะพี่โอ้โหมันยิงไม่ยั้งเลยเดี๋ยวไปไหนละ จึ๊ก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 โอ้ยจึ๊ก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 ผลักถอยไปถอยไปถอยไปกลัวนะเว้ยกลัวเว้ยระเบิดเอาไป ตูม กระเด็นเป็นไงมึงเจอระเบิดกูบ้างเป็นไงเป็นไงเรียบร้อย
Hey, Zeke. I took care of the guy that greased Dwight.
เรียบร้อย กูดูดเลย <laughs> เสร็จ
And just so we're clear, this was a one-time deal.
ตัวใหญ่ เหรอตัวใหญ่เหรอดูดเรียบร้อย
I'm not doing this to help you score.
ขอบคุณมากขอไฟ นิดนึง
Hey, I hear you, brother.
ขอบคุณมากเพื่อนเอ้ย เรียบร้อยจบภารกิจ Seek Request เรียบร้อย แหมเราก็ลำบากตั้งเยอะตั้งแยะ คือเรายังคือเจอศัตรูครั้งแรกเราไม่รู้หรอกว่าสู้ไงในต้องจะเราจะ ลองสู้ไปก่อนไง
Hey, Zeke. You still on the roof?
You know it, brother.
ซีกอยู่บนอะไรนะ บนดาดฟ้าหรือเปล่าฮะ
Trying to hook up with Dwight's sister. You swinging by for a little siesta?
โอเคให้ลองไปหาดู
Yeah.
จ้ะ
See you in a bit.
เดี๋ยวเจอกันฮึบป่า แหมขึ้นนี้ได้ไหมเนี่ย น่าจะขึ้นไม่ได้ <laughs> โอเคโอเคเราจบไปอีกหนึ่งภารกิจเราจะไปทำ quest หลักต่อก็คือกลับไปที่บ้านเราReturn to Zeke Roof บนดาดฟ้าที่เราเจอกับไอซีกอะที่เราทำที่เรากับไอซีกอยู่อะนั่นแหละไปกลับ เย่ เย่ <laughs> ง่ายนะบางทีภารกิจก็นอนสบาย นอนสบายนอนสบายเลยนะมึง ดูด ขอบคุณครับ <laughs> อัปเกรดพลังเลยเปล่าเดี๋ยวนะดูที่พลังอันนี้ shot Infamous Only โอเคสายอันนี้ shockwave อันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้สายฟ้าโอ้ ต้องจบ side mission 5 mission ขี้เกียจเล่น side mission อ่ะ <laughs> อันนี้อะไรนะ grenade อ๋อระเบิดใช้ 1,200 Thunder Drop กระโดดแล้วไฟฟ้าทุบ ตูมใช่ไหมโอเค อันนี้ป้องกันนี่ขนาดพี่ลด damage จากการโจมตีศัตรูแล้วนะยังโดนยิงจะตายเอาตายเอาอยู่เมื่อกี้ แต่ว่าหลักๆเราสู้ได้แล้วตอนนี้เราต้องการอย่างอื่น melee speed ในการดูดเอ้ยก็ดีนะเอามา speed อยากให้มันดูดไฟเร็วๆไง อันนี้ทำให้อะไรนะ อ๋อเวลาสไลด์เราจะชาร์จไฟไปด้วยได้เดี๋ยวจะไม่เอายังไม่เอาเราไม่ค่อยได้สไลด์เท่าไหร่มันไม่ต้อง เรามาเอานี่ดีกว่าไอ้ ระเบิด สายระเบิดเรา ปาทีหลายๆลูกไง นี่หลายลูกกว่าเดิม <laughs> คือโยนแล้วมันจะกระจายไงระเบิดใช่ไหมเนี่ยดูเอาไป ตูมตูมสองตูมวิ่งกันกระเจอวิ่งมาที่ทำไมเรา รู้ว่านิสัยไม่ดีเว้ย นิสัยไม่ดีเว้ยอยากให้รู้ ชาร์จไฟเฮ้ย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 จากไหนเนี่ย พวกมึงมาจากไหนเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกตัวล่างเนี่ยไอ้พวกข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวไม่ เตะเตะอุ้ยเตะไม่โดน เตะมาเตะมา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 จะเอาใช่ไหมเอาใช่ไหม เรียบร้อยไปแล้ว หาเรื่องไปทั่วนิดนึง อ๋อนี่ที่เราทำ quest ใช่ไหมโอเค เฮ้ยจะมาต่อยผิดขอโทษต่อยผิดคน <laughs> ต่อยผิดคน <laughs> พี่ว่าจะต่อยนั้นว่าจะต่อยไอ้นั้นน่ะไอ้ตัวนั้นมากกว่าไม่ได้ต่อยไม่ได้กาดต่อยคนเมื่อกี้ขอโทษเราไม่ตั้งใจอ่ะ ออกขี่รถหน่อย มีทางไปเร็วๆอยากจะไปเร็วๆมันมีสักทางมาเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่ก็ตามจังเฮ้ยมึงเป็นไรเนี่ยฮะ Take down 2 EXP ดีมาก เก็บค่าประสบการณ์ง่ายเหลือเกินเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคกลับมาถึงแล้ว
This superhero racket is great, man.
เป็นไง ซุปเปอร์ฮีโร่นี่เจ๋งจังเลยเพื่อนนะฮะ
Solving crimes, getting some loving from the ladies.
ไขปริศนาอะไร นะคัดไขปริศนาต่างๆได้อะไร
I can get used to living like this.
เงี้ยสามารถจัดการได้
You're not actually a superhero, Zeke.
นะไม่ต้อง เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ก็ได้นะซิกอ่าฮะ
Well, hell, I know that. But it doesn't change the fact that I've had a taste of the good life.
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงหรอกอะไรเงี้ยฉันอยากจะมีความ
Having these powers isn't exactly a walk in the park.
ชีวิตที่สงบสุขกว่านี้อ่าฮะ
Are you nuts? Folks might run when they see you, but not a one of them would ever cross you.
ในบ้านหรือเปล่า ฮะ
That's real power.
Hasn't been enough to get me out of here.
อยากได้มีพลังฮะ
All in good time, brother. Oh, crap. I gotta go.
โอ้แครบอ่าฮะ
Dwight's sister, she's waiting.
น้องสาวกำลังรอน้องสาวของดีไวซ์กำลังรออยู่
She's very impatient. Short-tempered girl. I gotta go.
ต้องไปแล้วนะ แค่เนี้ยไม่มาเพื่อแค่เนี้ย โอ้โหสุดยอดเกมขอบคุณมากๆคือมึงโทรมาก็ได้กูไม่บอกกูไม่ว่าอะไรหรอกแต่เวลาเราพักผ่อนวันที่17นะชมนะ17ก็คืออะไรนะหลังจากที่มันเกิดการ ถล่มของ
Hey, Moya, I'm making a run on the next substation.
การระเบิดใช่ไหมเฮ้ยโมย่าจะ ไปที่ substation นะฮะ
Its location is flagged on your GPS.
จะมาอะไรนะ
I'm also tracking a couple new developments.
GPS ให้นะฮะ ให้ลองไปตา มหา ดู
I'll be in touch once the power is back on.
สิ่งใหม่อะไรนะไอ้ development ใหม่มันใหม่โอเค ภารกิจกันต่อดีกว่าเดี๋ยวมีอะไรชาร์จไฟไหมอ๋อนี่ให้ยิงใช่ไหมลืม
So, Dwight's sister just took off.
ฮึ
Man,
แหม่บินได้แล้วสบายใจเลยกันเหรอฮึส
it was a disaster.
What?
ไลด์เน
I thought you were golden.
่อ๋อสุดยอดจริง
Wanted to treat her right, you know?
เดี๋ยวนะพี่ไป โอ้ยเจ้ารถไฟอู้
Show her a good time, let things simmer a bit. Even a midget can land one night.
อ๋อ มัวแต่จะอ่านกันโดนรถไฟชน โหดสัตว์
Like what you and Trish had. Well, anyway, she comes over and
ไม่น่าเลยเรา น้องๆก็ขับขี่ ปลอดภัยด้วยน้อง
says she can only stay a minute or two and starts talking about,
ระวังด้วยนะ นี่แหละ ขับดีๆไม่งั้นรถ แม่ง เดี๋ยวรถไฟ สอยไประวังด้วยชิดขวา
I don't know, how she really digs me, but she sees me as a friend.
เขาไว้ โอเคแล้วต้องไปตรงนู้นเหรอ
I'll always be your friend, Zeke.
นู่นใช่ไหมโอเค
She actually said that to me.
ไปกันดีกว่า
Oh, man.
ภารกิจหลักต่อ
Yeah, women are something else.
ขออภัยไม่ได้แปลเลยขออภัย ไม่ทันแปลจริงเดี๋ยวรถไฟเอาไปแดกอีกพี่กลัวมากเลยไอ้รถไฟเนี่ยชนแรงเหลือเกิน
Never will understand.
ไปแล้วเดี๋ยวนะตรงไหนวะ โอ้อย่างไกลเปิดแมปใหม่ด้วยนะอ๋อสุดยอดทึบลงนี่แล้วกัน อย่าขวางสิคนกำลังวิ่ง วันนี้ก็วิ่งทำไม Point of interest อะไร
There's a mugger on the loose.
ฮะต้องใครช่วย ทำไมอะ ช่วยอะไร ไม่ช่วย คิดว่าคนอย่างพี่จะช่วยใครเหรอไม่มีทางโอ้โหมาให้โอ้โหเพียบเฮ้ยหยุดหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงเรียบร้อย ขอโทษผิดคน <laughs> ต่อยผิดขอโทษต่อยผิด ไหนวะ ไม่ศัตรูมันโผล่ขึ้นมาให้เองพี่ก็งงกันเดี๋ยวเข้าขึ้นไปดูกันดิ โอ้ยโอ้ยใครยิง อย่า sniper takedown headshot เพื่อความแม่นยำนั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่อุ้ย นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่โอ้นั่นไงนั่นใช่นั่นใช่นั่นใช่ headshot เอาไม่โดนโอเค เฮ้ย ป๊าบ ค่อยๆค่อยๆปีนไงเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ พยายามรีบสู้อยู่เดี๋ยวไปทำภารกิจแป๊บนึงตรงนี้น่าสนใจดีมันคืออะไรพี่อยากรู้ ไหนวะไอตัวนั้น ชัดสูงเหลือเกิน <laughs> ไม่ไปละกูไปของกูดีกว่า เฮ้ยนี่ขึ้นสายนี่ไปได้นี่ใช่ไหมนี่แหละโอ้โหสูง อ๋อนี่ไงวิธีเดินแบบเร็วๆข้ามสะพานแบบเร็วๆงี้นี่เองน้องๆโอ้พี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันมีสายนี่ให้ดีมาก ต่อไปแล้วก็รู้แล้วไงเราจะได้ไปของเราได้ง่ายๆนี่โอเค จึ๊บโอ้โหสุดยอด แม่มันก็เจ๋งนะเกมสมัยยุค PS3 ออกใหม่ๆอ่ะเกมนี้ปีเท่าไหร่พี่จำได้ขออภัย แต่มันก็เจ๋งอ่ะโดยรวมมันสุดยอดอ่ะ อย่าเราไม่ต้องการสู้พวกนายนะขอโทษ กลัวพวกลูกน้องมันได้พวกศัตรูมันยิงเราอ่ะที่รำคาญคือขี้เกียจหันมาสู้มันนะ โอเคแป๊บนึงคุณผู้ชมตัด part เหมือนเดิมเราต้องไปถึงภารกิจให้ได้ ไป ถึงยังวะเนี่ยโหยังไม่ถึงอีก ต้องนั่งรถไฟกลับด้านโอเค โอ้ยทำไมป้อมปืนมันเยอะจังวะจะถึงอยู่แล้วเนี่ยอะ โอ้ยโอ้ยตายกูตายเอ้ยถึงแล้วโอเค โอ้ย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 ป้อมปืนแม่งก็ เฮ้ยป้อมปืนแม่งเยอะมากอ่ะพี่มาไม่ถึง2รอบอ่ะน้องนึกสภาพพี่ดิ2รอบอ่ะมาไม่ถึงอ่ะตายซะก่อนป้อมปืนมันยิงดูดิดูดิไหนยิงไม่หยุดเลยดูดิเข้าภารกิจแล้วจะยุ่ง เข้าเลยเข้าเลยไม่เอาแล้วไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว แม่งโคตรเยอะ เลย
So I was walking over to help Trish load up her bus,
อ่ะฮะ คราวนี้ให้เข้าไปโอ
and I see Dwight's sister hanging on some guy's arm.
เคไม่รู้ ไม่สน จะเข้าไปแล้วสึกว่าพี่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากไอ้การที่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้น้องรู้เปล่ากิน
She didn't even look at me.
ไปเกือบ 10 นาทีอ่ะโอ้โหสุด
I should have known better.
ยอดแต่พี่ไม่ตัดคลิปนี้
She's always been like that.
โคตรนาน ขอพลังเลยแล้วกันยอ
Ah, no biggie, though. Frees me up to play the field. See what else is out there.
โอเค
Catch you later.
เรียบร้อยพลังอะไรโอ้มีทรายโอ้ยมีมิสไซล์บ้างแล้วเย็ดแค่แน่ยิงมากูมีบ้างตูมเน่ บ้ามีบ้างแล้ว missile เราโอ้โหกดสามเหลี่ยม L1 สามเหลี่ยมจะยิง missile อ๋อ hammer ชิว ไม่โดน <laughs> ไม่โดนเลย นั่นแหละโอ้เปลืองไฟมากบอกไว้ก่อนเปลืองพลังงานชิบหายเลย เฮ้ยไม่ตายเหรอตูมเรียบร้อย take down ฮะ มันละมึงงานนี้ของกูมีแล้ว ว่าแต่ยิงไม่ค่อยแม่นเลย <laughs> คือตอนทะลุก็ทะลุไปเลยไงมันเลยไม่ค่อยแม่นไงเข้าใจป่ะ คือมันจะพลาดก็พลาดไปเลยอ่ะ เฮ้ยพอละมั้งมึงเนี่ย พอละ โอ้ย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 ไอ ลงไป take down อุ้ย ไม่ศัตรูมันเยอะได้ขนาดนี้ คือมันลำบากไอ้การฆ่าลูกน้องลูกน้องก็ยิงไม่หยุดเลยแบบไม่หยุดยิงเลยยิงไปเรื่อยๆลูกน้องสไตล์ศัตรูอะถ้าใครยิงเราอีกเนี่ยฮะ ใครยิง ในน้ำป่ะ อยู่ฝั่งนี้ออกฝั่งนี้อุ้ยโอเคมันฝั่งนี้จริงด้วย <laughs> ไม่ได้ดูแล้วอยู่ฝั่งนี้ปัดโธ่ เอา missile ไปเรียบร้อยฮึบ ปั๊บ ปั๊บขึ้นดีๆครับตัวเธออุ้ย เฮ้ย missile ตูมอ๋อ missile ไม่ใช่จัดการพวกโล่ได้เนาะโอเคดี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  พวกโล่เราจะยิงไม่ค่อยเข้าไงเรายิงไม่ค่อยเข้าต้องเอายิงเข้าไปก่อนเพื่อปลดโล่มัน ไม่โดนด้วยใช้ไป2เม็ดเนี่ย ใช้พลังไฟฟ้าไป2เม็ดโคตรเปลืองเลยบอกไปก่อนเปลืองเคี้ยๆเลย แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรายังใช้ได้เน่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  headshot เรียบร้อย อันนั้นคือไฟกูหมดอีกแล้ว <laughs> ไฟหมดอีกแล้วเธอทำไงดี อ๋อตรงนี้มี <laughs> ไอทีเดียว โอเค ตรงนี้ sniper ดีกว่ามั้ง มันมีรั้วมันมีรั้วโอ้ยมันมีรั้วกันเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย missile ตูม missile โดนไหมโดนอ๋อถ้าเป็น missile มันจะเป็นระเบิดใช่ไหมแบบว่าสามารถทะลุไอ้พวกอะไรไอ้พวกไอ้อะไรนะไอ้พวกตะแกรงไฟฟ้าได้ทำให้เรายิงทะลุได้อะไรเงี้ย แม่ มีการสอนการใช้งานด้วยก็ดีมากนี่นะเนี่ยไอ้พวกรั้วพวกนี้มันจะกันไฟได้น้องๆนะเวลาเรายิงไปมันจะไม่เข้ามันซึ่งตอนนี้เราสามารถได้แล้วโอ้ย ลงน้ำตกใจอุ้ยตกใจแล้วตัวเธอ จะลงน้ำตลอดเลยพี่เราพี่โคของเราเนี่ย อ๋อไฟนี่เอง ดีมาก ปึ๊บบินปึ๊บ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 ปั๊บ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 โอ้ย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 ถือโล่โล่ทำไมโล่ทำไมฮะ โล่ทำไมผิดเองที่รู้ตัวช้าเจอ missile แล้วเข้าไปโห เหนือ มวนหน้าที่กำบังโอ้ เอาเหรอมึงจะเอาเหรอ missile แลกกันเป้าโอ้โหมันแลกกันเป้า มันอยู่ไหนวะ อ๋อ โอ้โห โอ้โอ้โอ้มันยิงเราหมดแล้วมันยิงของเราหมดแล้วเดี๋ยว มันยิงจากไหนบ้างวะนี่เฮ้ยเดี๋ยวโอ้อยู่ข้างล่างโอเคอยู่ข้างล่างเอาไฟช็อตไปเรียบร้อย โอเค ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมา อาจจะ <laughs> มึงโดดทำไมอะนะก็ ช็อตซ้ำไปแล้วกันให้มันตายให้มันตายสนิทไง จะส่องหัวซะหน่อยแม้มันก็ เฮ้ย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 ยังไม่ตายอีกเหรอไฟดูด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  น้ำมันกระจายไฟฟ้าได้น้องน้ำเป็นมันนำไฟฟ้าได้ <laughs> ลงน้ำไปมึงก็ตายเราลงน้ำเราลงน้ำเองเราก็ตายเหมือนกันไม่ต้องถามพอโอ้ ยิงกูไม่ยั้งเลยปืนกลมึงรัวมาก อยู่ไหน ช็อตไป ยิงกระเด็นกระเด็น <laughs> แล้วช็อตซ้ำช็อตซ้ำ ไอ้นี่อยู่ในน้ำอยู่แล้วไม่ต้องช็อตเลยอยู่ในน้ำนี่ช็อตเลยแน่นอน อยู่ ไหนว่าศัตรูออกอยู่นี่ช็อตช็อตเลยช็อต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  อย่านะเว้ยช็อตได้นะเว้ย อ๋อไฟนิดนึงโอเค ฮึ ศัตรูว่าเอาไม่ใช่ มันมีจุดแดงอยู่จุดหนึ่งตรงเนี้ย มันอยู่ไหนอะ ไม่ใช่ที่ตายนี่เหรอ อยู่ไหนวะช่างมันเถอะโอเคเรามาถึง generator แล้วเปิดไฟดีกว่า ไม่งั้นอยู่โคตรยากเลยเมืองที่ไม่มีไฟอยู่โคตรยากอะน้องบอกไปก่อนเพราะศัตรูมันยิงมาเรื่อยๆแล้วเราไม่มีที่ชาร์จไฟหนีก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีไอ้ตัว speed ให้หนีได้ โคตรยากเลยโอเคเปิด generator เรียบร้อยเรียบร้อย เมืองก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งใช่ไหม นี่มาแล้วไฟเย้มีไฟมาแล้ว <laughs> ตอนนี้กูก็สบายปรือสะบือโบแล้ว ขอบคุณครับ คือบอกตัวโคตรยากจริงไอตอนที่ ไม่มีไฟอ่ะ
Been receiving reports of unauthorized drones patrolling the Warren.
อ่าฮะ ได้รับ ข้อมูลมาแล้ว
Since they're not ours, you should look into them.
ว่าอะไรนะ อ่าฮะ
It also sounds like the Dustmen are planning a quarantine break.
เฮ้ยยังจะยิงกันอีกเหรอ missile
All right.
กระเด็น
One other thing. Tell your friend Zeke to stop calling me.
missile missile
He wants to play hero and track down leads.
แจก missile เฮ้ยไอตัวนี้มาจากไหน
That's his business.
จึ๊ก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  จึ๊กโอเค
But I don't need to hear about it.
มันแล้วก็ missile พี่
Zeke, what the hell are you doing?
นะขออภัยไม่ได้แปลอีกแล้วขอโทษเราก็กำลังลุ้นลังมันอยู่เลยเรียบร้อย headshot ช็อก ตายแน่นอน หมดยังไม่หมดไม่หมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพักอย่าอย่ากูรู้มึงถืออะไรมากูรู้อย่า เรียบร้อยนอนสมนอนสมเหรอนอนสมเหรอชาร์จดูดเลยเรียบร้อยฮะ งานนี้เราสบายกูละงานนี้โอเคซึ่งตอนนี้ภารกิจก็จะมีให้มาอีก2อันใช่ไหมก็คือตัวนี้ Aiden Strike Aiden Strike กับ Spy Drone เราจะเอาที่อันนี้ก่อนเพราะใกล้กว่านะ แต่จะต่อกันใน part หน้าแล้วกันน้องอย่าลืมชอบก็ like Subscribe เฟซบุ๊กฉันเคยเจอกันนะครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ